สวัสดีค่ะ กลับบ้านแล้ว เอาโทรศัพท์ไปเฮ็ด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยไปก่อน เฮ็ดได้แล้วล่ะพี่น้อง คือสิเร็วอยู่ดอกบัดนี้ อัปเดตทุกสิ่งทุกอย่าง ซั่วสิแล้ว กลับบ้าน <laughs> กลับบ้านจ้ะกลับบ้านแล้ว มาอั่นจอดกินก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่บ้านด่าน โอ้ย อันร้านเพิ่นว่าเราบ่เคยได้อัปเดต ซอฟต์แวร์จักเทื่อมันก็อัปโหลดโดนเนาะ แบบว่ามันห้าปีห้าปีกว่าแล้วเรายังไม่ยังไม่เคยอัปเดตอะไร อัปเดตเครื่องอัปเดตซอฟต์แวร์ว่าซั่นร้านว่าเนาะ เขาก็เฮ็ดให้ แล้วก็เปลี่ยนซิม ซิมมันเก่า ซิมใหม่เบอร์เดิม เขาก็ดูแลลูกค้าดีเนาะ ร้านอยู่ในอั่นห้าง ร้านอยู่ในห้าง รอต่อ <laughs> เขาก็ทำให้หมดทุกอย่างเลย เราเป็นลูกค้าเนาะ เขาทำให้ฟรีเด้ ไม่ได้เสียเลย แล้วก็ อันอิหยังก็ล่ะ อัปเดตซอฟต์แวร์สี่รอบ อัปเดตสี่รอบพี่น้องคัน แต่ว่าเน็ตน่ะ เน็ตน่ะดีกว่า เน็ตยังดีอยู่ เน็ตสี่เมกเน็ตยังดีอยู่นะ ยายส้มเขาว่าเนาะร้านเนาะหลานก็เฮ็ดงานอยู่นั่นเนาะหลานเฮ็ดงานอยู่อั่นร้านร้านเครือข่ายนี่เนาะเฮาเว้าออกชื่อได้บ่เราพูดออกชื่อได้ไหม เอ ไอ เอส อ่ะ เออ นั่นล่ะ หลานเขาเฮ็ดอยู่หั่นหลานแม่ยายส้มนี่ล่ะเฮ็ดอยู่ร้านนี้เขาก็เฮ็ดให้เบิดทุกอย่างก็สิดีขึ้นอยู่ติบัดนี้ เดี๋ยวนี้ล่ะไปฮอดบ้านน่ะสิลองอั่นไล่เบิ่งว่ามันสิโอเคบ่แต่ว่าหมู่เพิ่นไล่อยู่ในอั่นบ้านแดงนี่แต่ของอ้ายสอดรู้สอดเห็นเพิ่นไล่มื้อเช้านี่เพิ่นก็หมุนคือกันแหมเพิ่นยังใช้แปดเก้าร้อยพู้นขออนุญาตเอ่ยชื่อเด้ออ้ายสอดเอ้ยฟังเลาไลฟ์สดมื้อเช้านี่ เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะข่อยก็ เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านคือกัน เอฟ ซี หมอลำทั่วโลกนั่นล่ะมักคณะใดก็เบิ่งคณะนั้นล่ะพี่น้องใกล้สิฮอดบ้านข่อยแล้ว อันนี้คือเข้าหมู่บ้านเด้พี่น้อง เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะโผล่ออกมาบักอันนี้ คือเฮากำลังสิเข้าหมู่บ้าน เข้าหมู่บ้านยายสม มาแล่นช้าแท้เนาะข่อยสิแซงซะบ่นี่ ข่อยแซงก่อนเด้อ เลาแล่นช้า เขาสิแยกข้างหน้านี่ล่ะบ้านยายสม ฟังใจ โอ้ยเด็กน้อยดิ แรงนี้ก็ได้ อันนี้ก็เป็นซอยไปโรงเรียน เป็นซอยเป็นทางไปโรงเรียน แล้วไปอีกหน่อยนึงบ้านยายสมก็สิเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาริม ริมทุ่งนาเนาะเขาเอิ้น เลี้ยวขวาริมทุ่งนานะคะ ออกไหมล่ะ เขาเจ้ากอกข้าว คอยคุณ เพิ่นเอาข้าวขึ้นเล้าแล้วพุ่นถุงปุ๋ยตั้งเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย สิเลี้ยวได้บ่นี่ เออ